สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปัทมพร ชัยพฤกษ์กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนอนุบาลปะทิว บางสนพิพิธราษฎร์บำรุงค่ะ ทุกคนเคยมีเพลงโปรดหรือเพลงประจำตัวกันบ้างไหมคะ แล้วมีศิลปินวงที่ชอบหรือเปล่า แล้วทุกคนเคยอ่านหนังสือที่มาจากชื่อเพลงกันบ้างไหมคะ ถ้ายังไม่เคย หนูขอแนะนำหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ Sound About Tattoo Color เป็นหนังสือที่รวมเพลงของวง Tattoo Color มาแต่งเป็นเรื่องสั้น นั่นเอง มาพูดถึงวง Tattoo Color กันก่อน หนูว่าหลายๆคนเนี่ยคงเคยฟังเพลงของ Tattoo Color กันมาบ้างเลยใช่ไหมคะ เพราะเพลงของเขาเนี่ยดังมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเพลงรักแรกพบ
รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไร เพราะเธอใช่หรือไม่ ต่างจากใครที่ฉันเป็น
ฟ้า
ฟ้าถ้าไม่ส่งมาให้เธอมีใจ บอกกันสักคำเป็นไร
หรือโอกาสสุดท้าย
ฉันทิ้งโอกาสสุดท้าย ต่อยร้องอ้อนวอนฉันย้อนเวลาไม่ได้ ฉันทิ้งไป
เพลงเพราะๆทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ โดยหนังสือเล่มนี้เกิดจากไอเดียเก๋ๆที่เอาเพลงของวง Tattoo Color มาตีความเป็นเรื่องสั้นทั้งหมด สิบห้า เรื่อง โดย สิบห้า นักเขียนที่ทำให้บทเพลงกลายเป็นเรื่องเล่าหลากหลายอารมณ์ ทั้งสนุก สุข เศร้า อบอุ่น หรือหักมุม เรียกได้ว่าครบเครื่องในเล่มเดียวจริงๆค่ะ และอยากจะบอกต่ออีกว่ามีนักเขียนรางวัลซีไรต์ร่วมเขียนในเล่มนี้ด้วยนะคะ การันตีคุณภาพงานเขียนแน่นอนค่ะ หลังจากที่หนูได้อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วเนี่ย หนูรู้สึกว่าเพลงที่เราชอบฟังสามารถนำมาขยายเป็นเรื่องราวได้ขนาดนี้เลยเหรอ จากเดิมเนี่ยเพลงของวงเขานะคะ ก็เพราะอยู่แล้วกลายเป็นเพราะขึ้นไปอีกค่ะ เหมือนเราได้หลุดเข้าไปในโลกของบทเพลง หลุดเข้าไปในโลกของตัวหนังสือเหนือจินตนาการจริงๆค่ะ ส่วนเรื่องที่หนูชอบในเล่มนี้คือ เรื่องที่ประจำมีแม่ลูกอยู่คู่หนึ่ง ลูกชายเขาสอบติดมหาลัยดังที่ญี่ปุ่น ลูกชายเขาต้องไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่น สี่ ปี ซึ่งเขาเนี่ยไม่ได้กลับมาที่ประเทศไทยเลยนะคะ แล้วพอเขากลับมาที่ประเทศไทย เขาได้รับข่าวร้ายว่าแม่เขาเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ซึ่งเขาเนี่ย ก็ต้องการทำดีกับแม่ หาเวลาอยู่กับแม่ให้มากขึ้น และมีวันหนึ่งเขาถามตัวเองในใจว่านี่เขารู้สึกผิดจริงๆใช่ไหม หรือเขาแค่อยากทำเรื่องนี้เพราะกลบเกลื่อนความผิดที่ตัวเองทำไว้กับแม่ หลังจากที่หนูได้อ่านเรื่องนี้เนี่ย มันสอนให้หนูได้คิดว่าเวลาเนี่ยมันสำคัญมากๆ ถ้าเราอยากทำอะไรก็ต้องลงมือทำเลยนะคะ เพราะเราอาจจะไม่มีโอกาสกลับไปแก้ไขเรื่องต่างๆ ที่เราทำผิดไปได้อีกแล้วค่ะ สุดท้ายนี้หนูอยากแนะนำเพื่อนๆ ที่ชอบอ่านหนังสือ ชอบฟังเพลง มาลองอ่านเล่มนี้ดูนะคะ เพราะหนังสือเล่มนี้ทำให้เราได้รู้ว่าเสียงเพลงและตัวอักษรสามารถนำมารวมกันเป็นงานศิลปะที่สวยงามได้จริงๆค่ะ อ๋อ ก่อนที่ทุกคนจะไปอ่านหนังสือ อย่าลืมเปิดฟังเพลงกันด้วยนะคะ เผื่อจะได้เข้าใจความหมายที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ
บอกว่ารักรักรักฉันโกหกเธอนาน วันนี้ทุกอย่างฉันรู้ทันเธอกลับเอาถ้อยคำทำร้ายใจ